เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที พันเอกสาธิตแตงมีแสง รองผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ เป็นประธานในพิธีปิด การอบรมหลักสูตรพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลสู่การเป็นทหารอาชีพสำหรับนายทหารประทวนที่บรรจุเข้ารับราชการใหม่ ทั้งนี้พันโทกฤษเกษรสุคน หัวหน้าฝ่ายยุทธการและการฝึกกองพลทหารปืนใหญ่ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรม ความมุ่งหมาย ตลอดจนผลสำเร็จในการฝึก พันเอกสาธิตแตงมีแสง ได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลที่เข้ารับการอบรม ขอให้นำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมในครั้งนี้ เป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะของการทำงาน ให้ไปสู่การเป็นทหารอาชีพที่มีคุณภาพต่อไป
จะต้องมีสามประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งต้องพัฒนาด้านร่างกาย ประการที่สองต้องพัฒนาเรื่องของความรู้ความสามารถโดยเฉพาะยิ่งความรู้ในหน้าที่ของตัวเอง ประการที่สามพัฒนาในด้านจิตใจก็คือการมีคุณธรรมจริยธรรม ถ้าหากเราพัฒนาได้ทั้งสามอย่างนี้ นะครับ ผมเชื่อได้ว่า ท่านจะเป็นทหารอาชีพ ที่ดีนะครับ ต่อไปและจะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในการรับราชการครับ การจะไปเรียนต่อต่างประเทศเรื่องต่างเนี่ยใกล้ศูนย์ปืนเพราะเราเป็นเหล่าปืนเนี่ยใกล้ศูนย์ปืนก็คือใกล้แหล่งวิชาการเพราะฉะนั้น อยู่ที่นี่ดีสุดแล้วนะ วันหนึ่งครอบครัว เอาแม่พ่อมาอยู่นี่ก็ได้นะก็ไม่ต้องไป ต้องกลับไปแล้วหรอกนะครับ จะบอกว่าอยู่ลพบุรีโอกาสเจริญก้าวหน้าในทางอาชีพเยอะนะครับ ก็ขอบคุณเราทุกคนนะครับที่ตั้งใจการฝึกนะครับ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่